สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random ใน topic ที่ว่าคุณมีผลต่อใจเขาบ้างไหมนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ ขอดูพลังงานของผู้ที่มาชม random ในครั้งนี้หน่อยนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อใจเขาไหมนะคะ6ไม้ Queen of Cup 3ไม้ 4ไม้ Temperance นะคะ มีชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ คุณเป็นคนที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณทำแล้วมันออกผลออกดอกมาดี และอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ มีความสุขแล้วแหละ เงินทองมีงานดี แต่ออกแนวเหงาเหงา นั่งรออะไรบางอย่าง นั่งคิดเกี่ยวกับ ข้างหน้าในชีวิตของตัวเองว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ไปดีให้มันยิ่งดียิ่งขึ้นไปอ่ะ แต่บางครั้งก็แอบเหงาเหงานะ เหมือนกับแบบอยู่ในจุดที่มันสูงแล้วแต่มันเหงา เพราะมันขาดคนเคียงคู่หรืออะไรประมาณเนี้ย ก็อยากมีใครสักคนนึงคอยปลอบโยนปลอบใจหรือคอยอยู่เคียงข้างในการแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ต่อให้เก่งขนาดไหนก็ยังต้องการคนอยู่เคียงข้าง คนที่ดีต่อใจอะไรประมาณเนี้ย มีการหันหลังนะ หันหลังออก แต่หันหลังเหมือนกับแบบ เหงาเหงาไหมเหมือนกับ ถือไม้นะคะ แล้วก็ยังไม่เดินไปข้างหน้าสักเท่าไหร่ ก็ยังลังๆรอๆอยู่นะคะ เพราะสิ่งที่คุณคิดว่า ถ้าช่วงเวลาผ่านไปเนี่ย ทุกอย่างมันอาจจะดีก็ได้ บางอย่างที่มันไม่ชัดเจนมันก็จะชัดเจน บางอย่าง อะไรที่คุณรอคอย คุณคิดว่ามันน่าจะดีขึ้น คุณอยากที่จะมีครอบครัว มีความรัก มีคนที่อยู่เป็นครอบครัวกับคุณอะ ไปยันแก่เฒ่าอะไรประมาณนี้นะ มีคนที่ คอยดูแลซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน มีคู่ชีวิตที่ดี รักเดียวใจเดียวเงี้ย อยู่กันไปยาวๆนานๆเลยนะคะ มาดูคนในใจของคุณ เขาเป็นอย่างไร เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินมังกรกันพฤษภธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาเป็นคนที่ มีความสดใสนะคะ แล้วก็พลังงานเขาดีมากเลย ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับดวงเขาเปิดนะ เขาอยู่ในฐานะที่ดี ครอบครัวที่ดี มีความอบอุ่น อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนั่นแหละนะ แล้วเขาก็ มีความรู้สึก เขาก็ มองคุณว่าบางครั้งคุณก็มีความลึกลับ มีความแปลก แต่คุณมีเสน่ห์ มีเสน่ห์กับเขามากๆ จนทำให้เขาเนี่ย ทำตัวไม่ถูกว่า เขาควรจะทำอย่างไรกับคุณหมายถึง เขาก็มีใจให้คุณนั่นแหละแต่ทีนี้ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันติดด้วยอุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยสามดาบนะ สามดาบมันเป็นอุปสรรคหรือสิ่งที่เขามีความลับอยู่ในใจเขาอะซึ่งเขาไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรและเนี่ยมันอาจจะเป็น ปัญหาใดปัญหาหนึ่งในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเจ็ดดาบของเขาคืออะไร เขาไม่ค่อยอยากที่จะบอกนะคะ เข้าใจว่า เจ็ดดาบกับสามดาบของเขานะคะ มันอาจจะเป็นในด้านความลับหรือสิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณนั่นก็คือ สามดาบ เคยมีความสัมพันธ์ที่มันไม่สมหวัง ที่มันต้องผ่านการเลิกลาการหย่าร้างก็ได้นะคะ จนทำให้ตัวเขาอาจจะต้องมาเป็นม่าย สิ่งที่คุณนึกไว้กับตัวเขาครั้งแรกคุณอาจจะมองว่าก็เหมือนกับคนโสดทั่วไป แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นม่ายนะคะ เป็นม่ายผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แล้วมันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ มีการขัดแย้งกัน อยู่ด้วยกันคุยกันไม่ได้ก็เลยจะต้องจำเป็นจะต้องแยกย้ายกันไปต่างคนต่างอยู่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องใช้ สติกับตัวเองมากๆในการดำเนินชีวิตของเขาต่อไปว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ไปต่อข้างหน้าน่ะนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ Wheel of Fortune นะคะ High Priestess The Emperor 2ถ้วย 1ถ้วย เขาคิดว่าตอนที่เขาเจอกับคุณน่ะ คุณยังไม่ชัดเจนกับเขา เขาก็ยังไม่ชัดเจนกับคุณ แต่โชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกัน ที่ว่าไม่ชัดเจนซึ่งกันและกันนั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาอาจจะยังเพิ่งจะ จบกับความสัมพันธ์เดิมๆอยู่ ยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองเป็นโสดซะทีเดียว มันก็เลยทำให้การเจอกับคุณและเขาเนี่ยมันเป็นอะไรได้แค่ความชอบ แล้วก็ได้แค่ชอบ แต่ทำอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้ แล้วก็บวกกับตัวเขาอ่ะเป็นคนที่มีอัตราสูง อัตราตัวตน ไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับใคร แล้วก็ไม่ยอมให้ใครล่วงรู้ชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะชอบจะรักจะเกลียดจะหลงหรืออะไรต่างๆ เขาจะไม่ได้พูด หรือทำอะไร ให้มันโจ่งแจ้ง การจะเข้าหาคุณก็เหมือนกัน เขาอาจจะเป็นคนที่คอย take care คุณ ดูแลคุณในระดับหนึ่ง ตอนที่ถ้าไม่ได้อยู่ในลักษณะ The Emperor คือหมายถึง เป็น The Fool หรืออะไรทั่วไปอย่างเงี้ย ก็คือดูแล คุยกับคุณ take care คุณ แล้วก็คนอื่นๆก็เหมือนกันก็จะทำแบบนี้ เขาจะไม่ทำให้คุณได้รู้ว่าคุณพิเศษมากกว่าใคร คนอื่นเขาก็ทำแบบนี้ เพื่อกันคำพูดคำจาจากคนอื่นก็ได้ ไม่ให้คนอื่นต้องสงสัยว่าเขาจริงๆเขารู้สึกมากกว่าคุณ เขารู้สึกมากกว่าคนอื่นน่ะ คุณน่ะ มันเป็นรักแรกพบ ซึ่งเขามีความรู้สึกว่า ทำไมเขาถึงรักแรกพบกับคุณก็ไม่รู้ เขาก็เลยพยายามจะทำตัว ให้ไม่แตกต่าง take care ดูแลคุณด้วย คนอื่นด้วย แล้วก็ค่อยๆเข้าหาคุณในลักษณะที่เป็นเพื่อน การคุยกันในลักษณะคนที่รู้สึกดีต่อกัน คุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไร คุณก็คิดว่ามันก็คือเรื่องทั่วๆไป แต่เขาอะรู้สึกกับคุณไปแล้ว เขามองว่า ตัวเขาน่ะบางครั้งน่ะ เขาก็ อย่างที่บอกเขาชอบคุณตั้งแต่แรกเจอ เขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ถึงขั้นที่ว่ารักแรกพบอ่ะ แล้วก็อยากติดต่อสื่อสารกับคุณเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เขาก็กลัวสถานการณ์ของเขาว่า หากคุณรู้ความจริงของตัวเขาว่าเขามัน ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่คุณคิดเนี่ย คุณจะบล็อกใจตัวเองหรือปิดกั้นเขาหรือเปล่า เท่ากับว่าเขาต้องการที่จะเคลียร์ตัวเองก่อน ก่อนที่เขาจะมาให้ความชัดเจนหรือการที่จะเข้าหาคุณแบบ ตรงๆอ่ะ โดยที่ว่าให้รู้สึกไปเลยว่า เออ นี่ฉันชอบเธอนะ ฉัน อยาก สานสัมพันธ์กับเธออะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมาก คิดมากในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องงานนะคะ ในแต่ละวันที่เขาทำอ่ะ เขาจะมีแบบแผนการทำงานของเขา จะไม่ทำอะไรที่เป็นแบบตามอารมณ์ เป็นคนที่ทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจนะคะ แต่ละวันเนี่ยงานเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ คนอื่นก็ทำไม่ได้ นอกจากตัวเขา เขาจะต้องสะสางคนเดียว หรือบางคนน่ะเคย ที่จะเขาเรียกว่าไง อยากจะช่วยเขา หรือหลายๆคนก็อยากช่วยเขา แต่มันเป็นงานที่เฉพาะเจาะจงอ่ะ ซึ่งอาจจะช่วยแล้ว แต่มันทำไม่ได้ และมันอาจจะต้องส่งผลเสียให้กับเขา เขาอาจจะต้องกลับมาแก้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นว่าในแต่ละวันของเขาน่ะ เขาจะต้องทำงานหนักมากๆ ทำงานหนักแล้วก็ต้องคอยดูในหลายๆส่วน เขาอาจจะเป็นถึงระดับผู้บริหารเนี่ย The Emperor เนี่ยนะคะ ระดับผู้บริหารผู้มองการไกล แล้วก็คือจะต้องทำได้ตั้งแต่ระดับล่างยันระดับบน ทำได้ทุกอย่าง รู้ปัญหาที่จะแก้ว่าจะทำยังไง ในบางค่ำคืนน่ะยังต้องเอางานกลับมาทำที่บ้าน มันไม่เสร็จแล้วอีกอย่างพอไม่เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ทำคาไว้พรุ่งนี้งานใหม่เข้ามาก็จะยิ่งเยอะถาโถมถาโถมไปกันใหญ่ มันจะทำให้เขาตัวเขาอะ จะทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพ เขาก็เลยจะต้องเคลียร์ให้มันจบ มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าตัวเขาเนี่ยควรจะมองว่าบ้างาน แต่จริงๆแล้ว detail ของเขาอะ มันไม่บ้าไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องทำโดยหน้าที่และตำแหน่งของเขา เขามีการได้ติดต่อสื่อสารงาน ทั้งโลกออนไลน์ ทั้งในโลก การทำปัจจุบันเนี้ย ทั้งแบบ manual แล้วก็โลกออนไลน์ สื่อสาร ออกนอกสถานที่ด้วยนะคะ แล้วเขาก็ใช้สื่อโซเชียลค่อนข้างเยอะ การพบเจอกับคุณเนี่ย มันเป็นในลักษณะที่ว่ามีการเดินทาง การที่จะต้องเดินทางไปพบไปเจอกัน แล้วก็ ใช้สื่อในการคุยกันซะส่วนมาก เขาเนี่ยนะ เขามองว่า ตัวคุณอ่ะเป็นผู้หญิงที่เก่งและมีเสน่ห์มากๆ เก่งคนนึงเลยอ่ะ หมายถึงว่าทำอะไรเนี่ยก็เก่งมีการเรียนรู้ หรือคุณเป็นคนที่สั่งสอนคน หรือเป็นคนที่ให้คำแนะนำผู้คนได้ เป็นอย่างดี เขาประทับใจกับตรงนี้มากๆนะคะ เขาก็เลยมองคุณว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขา จนกระทั่งว่าเขาอ่ะเอาคุณเป็นไอดอล หรือว่ามองว่าเป็นตัวแบบ คุณยังไม่รู้หรอก ช่วงที่คุณไม่ได้สนใจเขานั่นน่ะ เขามองในทุก มิติของคุณเลย คุณได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยรูปร่างหน้าตา การพูดการจาการศึกษา มันทำให้ตัวเขาเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็พยายาม ถีบตัวเองขึ้นมา ให้มาถึงจุดที่ใกล้เคียงกับคุณมากที่สุดน่ะ ซึ่งแต่ก่อนเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากๆ เขาก็แค่ทำงานให้มันจบไปในแต่ละวัน เช้าไปทำ เย็นกลับบ้านอะไรเงี้ย แค่มีเงินเดือน แล้วก็อยู่รอเกษียณ แล้วก็หางานเสริมอะไรหลังจากนั้นก็คือรูปแบบทั่วไป แต่พอเขาเจอคุณเนี่ย เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ รู้จักการให้ก่อนที่จะรับ เป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนด้วย แล้วเขาก็มองถึงในด้านการเป็นผู้นำ การพูดการจาของคุณ ลักษณะงานของคุณเนี่ย มันเลยทำให้เขาอ่ะเกิดความประทับใจ แล้วก็จะต้องเขาเรียกทำตัวเองให้ดีขึ้นมาในระดับที่ใกล้เคียงกับคุณมากที่สุด ในแต่ละวัน เขาก็ทำงานของเขานะคะ บางครั้งตัวเขาเองอ่ะก็จะนิ่งเงียบ คุณก็ติดต่อสื่อสารไปก็จะนิ่งเงียบบ้างอะไรบ้าง แต่ในความนิ่งเงียบนั่นน่ะให้เข้าใจไว้ได้เลยว่าเขาเนี่ย มีความคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาเป็นคนที่ว่าบางครั้งอ่ะ เขาเป็นคนที่ว่าอ่านแล้วอะไรแล้วรู้เรื่องแล้วเข้าใจแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องสื่อสารกับพอแล้วเข้าใจแล้ว แต่ตัวคุณอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมเราติดต่อสื่อสารไปแล้วเราก็รอคำตอบจากเขาว่าเขาเป็นอะไรยังไงเขาไม่ติดต่อสื่อสารกับ คุณก็รอแล้วก็ไม่เข้าใจกับเขา เขาเป็นคนที่ว่าบางครั้งอ่ะไม่ชอบพูดเยอะๆไม่ชอบเรื่องดราม่าด้วย แล้วก็ได้แต่มุ่งทำในสิ่งของตัวเองรู้อยู่กับตัวเองคนเดียวคนอื่นเขาไม่รู้ด้วย นะ เขาเป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะแล้วแต่ละคนที่เข้าหาเขาเนี่ยส่วนมากก็จะนำแต่เรื่อง ปัญหาการเงินบ้างปัญหาเรื่องส่วนตัวอะไรมา ถาโถมเขาเยอะๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้คนในด้านการให้คำที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นแบบว่าบางครั้งก็แอบดุ แก่นๆบ้างในบางครั้งเนี่ย การที่บางครั้งเนี่ย ที่คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหากันหรือไม่ได้คุยกันหรือคุยกันแล้วไม่เข้าใจและห่างหายกันไปอ่ะ เขานอนไม่ค่อยหลับนะเขามีความรู้สึกเครียด แล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะกลับไปในสถานะเดิมๆความรู้สึกเดิมๆซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นมันเคยจบมาแล้ว เขาก็อยากมีความรักที่ดีๆคุยกันรู้เรื่องคุยกันให้เข้าใจ แล้วยิ่งถ้าเกิดแบบห่างกันด้วยระยะทางเนี่ยมันก็ยากต่อการที่จะปรับอารมณ์หรือการที่ จะคุยและเห็นหน้ากันอย่างเงี้ยมันก็ยากอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดสื่อสารกันแล้วไม่เข้าใจเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันบั่นทอนไป คิดกันไปต่างๆนานาคุณคิดแบบนึงเขาคิดแบบนึงเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยห่วงโซ่พันธนาการ เวลาไม่ติดต่อมาคุณก็จะเหงาอะเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมาเขาเป็นอะไรส่วนเวลาคุณหายไปเขาก็จะ งงว่าคุณหายไปไหนคุณเป็นอะไรโกรธเขาเหรอโกรธเขาเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะพันผูกกันอยู่แบบเนี้ยและห่างไกล ไม่ได้เจอกันทุกวันอีกต่างหากก็ใช้แต่สื่อในการติดต่อสื่อสารกันเท่านั้นน่ะแล้ว ไม่ค่อยสื่อสารกันอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้ความคิดมันแตกกระเจิงไปคนละแบบสองแบบเนี่ย นะ เขาคิดว่าตัวคุณน่ะ บางครั้งตัวคุณน่ะเป็นคนที่เขามองว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขแล้วในระดับหนึ่งเขาแอบลังเลและสงสัยนะว่า แล้วเขายังจะมีความหมายสำหรับคุณไหมหรือว่า คุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องการมีคู่ครองก็ได้เพราะคุณ อยู่แล้วมีความสุขขนาดเนี้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ลึกๆอ่ะที่เขากลัวแล้วเขาไม่ได้บอกคุณคือเขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆไม่ชอบการที่ให้ใครมา กำกับ control คือถ้าชอบจะทำอะไรก็จะทำ อยากมีความรักก็อยากมีแต่ถ้ามีแล้ว เวลาไปไหนมาไหนลำบากเนี่ยเขาก็คิดนะ ว่าเขาจะ ถูกลดทอนอิสรภาพหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์เนี้ยให้เป็นแบบเพื่อนจะดีกว่าไหมไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะ คิดถึงก็คุยกันได้ นะ โกรธกันงอนกันก็สามารถเคลียร์กันได้ในลักษณะแบบเพื่อนมันน่าจะง่ายกว่าไหม คือถ้ามันข้ามคำว่าเพื่อนไปแล้วเนี่ย แล้วถ้ามันผิดใจกันน่ะมันก็คือ ทะเลาะกันแล้วก็เป็นคนอื่นไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ในชีวิตด้วยกันอย่างเงี้ยเขาคิดว่าเขาไม่อยากเป็นแบบนั้น แต่ลึกๆของเขาในนั้นน่ะเขาต้องการ การที่ได้คนแต่งงานกับคุณ คุณเป็นภรรยาหรือเป็นสามีไปกลับด้านเอากันนะคะ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้มัน ต้องคิดเยอะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความที่กลัวว่าถ้าเกิดผิดใจกันแล้วเดี๋ยวมันจะต้องจบเขาไม่อยากจบเขาอยากให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขาอย่างเงี้ยตลอดไปมันก็เลยจะต้องระมัดระวัง มากๆนะคะไม่ว่าจะทั้งการกระทำคำพูดเขาคิดในหลายๆอย่างเลยนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งมันคือความรู้สึกที่เขาเก็บซ่อนมาโดยตลอด ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะมองว่า เขาคงคิดกับเราแค่เพื่อนเท่านั้นใช่ไหม ไม่ต้องการไปต่อกับเราหรือเขาคงมีคนในใจแล้วแหละเราก็คงเป็นได้ แค่เนี้ยดีที่สุดได้แค่เนี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาอยากเป็นมากกว่านั้นแต่เขากลัวจะเสียคุณไปแบบถาวรไม่สามารถกลับมาได้ แต่ถ้ามันยังอยู่ในเฟสของความเป็นเพื่อนกึ่ง กึ่งเลยเพื่อนน่ะชอบด้วยรักด้วย แต่ยังไม่มีสถานะเนี่ยยังไงซะมันก็คงจะต้องอยู่กันในชีวิตแบบนี้ยังไม่ห่างหายไปไหนเพราะมันยังไม่มีสถานะว่าเป็นอะไรกันเพราะนั้นคำว่าเลิกมันมีอยู่แล้วใช่ถูกต้องไหมมันไม่มีคำว่าเลิกอยู่แล้วมันก็คงจะอยู่ในลักษณะแบบนี้อยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยนะ ทุกครั้งที่ มีใครเข้ามาในชีวิตเขาอะ เขาก็ได้แต่มองแล้วก็คบในลักษณะที่ ก็แค่คนเข้ามาทั่วไป มี เลเวลว่าคนนี้ประมาณเป็นเพื่อนนะคนนี้เป็นที่ปรึกษาหรืออะไรได้คุยได้ในระดับไหนบางคนคุยเยอะลึกๆก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ไว้ใจ แต่กับคุณน่ะ คุณมีอิทธิพลกับต่อเขามากในด้านจิตใจเป็นถึง The Star เนี่ยมัน เข้าไปอยู่ในกลางใจเขาเขารู้สึกมีความสุข มากๆที่เวลาได้อยู่กับคุณน่ะ คุณเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตเขาซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ชีวิตเขาเป็นได้แค่ Devil มันมีทั้งเรื่องที่เป็นสีดำก็มีสีขาวก็มี แล้วก็ยังคงอยู่ในวนเวียน ความคิดที่มันเป็นลบๆ ความคิดที่เป็น negative ที่เขาไปเจอมา แต่พอเขารู้จักคุณ เขาได้รับพลังงานจากคุณเนี่ย เขาเปลี่ยนตัวตนใหม่เลยนะ รู้จักการรอคอย รู้จักการที่ คิดอะไรไปข้างหน้า รู้จักที่จะหาความมั่นคงให้กับชีวิตมากกว่าแต่ก่อนที่คิดแต่เพียง ทำงานหาเงินธรรมดา แต่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้น่ะ เขาก็ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะ ว่าลึกๆอ่ะ เขากลัวว่าหากคุณรู้ ว่าเขาผ่านการแต่งงานมาแล้ว เขาผ่านการผิดหวังการแต่งงานมาแล้วเนี่ยนะคะ คุณยังจะรับเขาได้ไหม เพราะเขาไม่ใช่เป็นคนที่ตัวเปล่าเล่าเปื่อยมาก่อนนะคะ เขาผ่านการมีครอบครัวและไม่ประสบความสำเร็จอีกต่างหาก ซึ่งนั่นคือเขาก็จะมองว่าหนึ่งคุณก็ต้องนึกแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คนเราอะถ้าแต่งงานแล้วถ้ามันดีไม่มีปัญหา มันก็คงจะต้องอยู่ต่อ มันก็คงไม่เลิกลา แล้วก็จะมองในสองด้าน คือฝั่งไหนล่ะ ฝั่งเขาหรือฝั่งของคนนู้น มันเป็นเพราะอะไร คุณก็ต้องมอง หรือ ตัวเขาก็ต้องคิดว่าอย่างน้อยๆ ถ้ารู้ความจริง คนที่บ้านของคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือใครเนี่ย ก็ต้องพูดว่า ลองคิดดูให้ดีๆนะ ก่อนจะตัดสินใจอะไร ถ้าเขาเคยเป็นแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่ว่ารังเกียจ แต่ก็คือ มันมีที่มาและที่ไป ก็ต้องพิจารณากันก่อนที่จะตัดสินใจอะไรใดๆ แล้วเขาก็อาจจะมีลูกติดอีกต่างหาก นะ ลูกติดซึ่งตรงนั้นก็ต้องมองไปว่ามันก็ต้องมีความเกี่ยวโยงกับคนเก่าๆอีก ถูกต้องไหม เกี่ยวโยงไปขนาดนั้นมันเป็นของเรื่องที่จะต้องลงลึกไปถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ตอนแรกน้ำต้มผักมันก็หวาน มันก็ไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่าง everything is okay แต่พอ อยู่ด้วยกันจริงๆ เดี๋ยวมันจะมีด้านเอกสาร ด้าน การที่จะต้องรับผิดชอบหรืออะไรต่างๆ ตามเข้ามาอีกเยอะ อันนี้คือเป็นฝั่งที่เขามองนะ ว่าถ้าคุณรู้แบบนั้นแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป สิ่งที่เห็นเห็นเนี่ยมันจะต้องมีความขัดแย้งกันแหละ นะคะ ในอนาคตน่ะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าสองคน แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าหากเขายังเคลียร์ไม่จบเนี่ย แล้วมันจะต้องมีการพันผูก คนเก่าๆเข้าไปด้วยเนี่ย มันไม่โอเคสำหรับคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่จะต้องคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่า คุณเข้ามาในลักษณะที่เป็นแค่ตัวแทนใครหรือเปล่า หรือเข้ามาเป็นเพราะ เขาเหงา เพราะเขาได้จบกับคนเก่า แล้วเขาแค่ต้องการให้คุณไปแทนที่คนเก่า หรือไปเติมเต็มชีวิตเขา โดยที่ อาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้ แต่เพียงแต่หน้าตาทางสังคมมีการเติมเต็มกันหรือเปล่า หรือเพียงแต่ ไปเพื่อทำให้เขามีกำลังใจ ในการดำเนินชีวิตอีกครั้งหนึ่ง มันใช่ความรักไหม นี่คือสิ่งที่ตัวเขามองว่าอย่างน้อยๆคุณจะต้องมีการคิดในลักษณะแบบนั้น คือเขาออกแนวเจียมตัวด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วในใจเขาน่ะ ถ้าเขาแบบไม่ได้มีเรื่องปัญหาตรงนี้มาก่อนเนี่ยนะ เขาตัดสินใจได้เร็วมากในวันที่คุณอยากได้ความชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะให้คุณได้โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะตัวเขาเนี่ยก็มีความพร้อมอยู่แล้ว ความมั่นคงต่างๆ เขาก็มีการงานเขาก็ดี เขามีชื่อเสียง เขามีตำแหน่ง ทุกอย่างเนี่ย คนคนนี้เขาผ่านมาอย่างโชคโชน เขารู้จักปรับอารมณ์ เขาเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี อนาคตเขาก็ดีอีกต่างหาก นี่คือ ภายหน้าของตัวเขาสิ่งที่ทุกคนมองเห็น นะคะ แต่เบื้องหลังของเขามันมีลึกไปกว่าตรงนั้น ซึ่งคุณก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ อันนี้อาจจะตรงแค่บางคนบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ซะทั้งหมดนะคะ เพราะเป็นดวงรวมนะคะ แล้วสิ่งที่ ถ้าคุณรู้เนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย คุณจะต้องได้รับความกระจ่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย คุณจะต้องรู้ให้ได้ว่า เขาจบกันด้วยสาเหตุอะไร แล้วคุณไปมีส่วนเอี่ยวกับตรงนั้นไหม คุณเป็นคนที่ชัดเจนนะ ถ้าสามารถเคลียร์อะไรให้คุณได้เข้าใจได้ เพราะคุณคิดว่าการที่ได้มาเจอกันอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้น มันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าวิบากกรรมหรืออะไรที่ทำให้ได้มาเจอกัน ได้มาพบกัน มันจะต้องมีเหตุและผล คุณสามารถที่จะรับได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ ให้โอกาสกับคน และคุณก็รู้จัก ว่าคนเรามันไม่มีใครเพอร์เฟกต์หรอก นะคะ ทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ แต่คุณจะไม่ให้ใจเขาซะทั้งหมด คุณก็จะเก็บใจไว้ในระดับหนึ่ง เพื่อดูว่า หาก ตรงนี้เนี่ยมันไม่โอเค คุณจะต้องไปต่อได้ โดยที่ ไม่มีเขาก็ต้องอยู่ได้ แต่จริงๆ คุณมีการหึงและห่วงเขาด้วยนะ หรือตัวเขาเองนั่นแหละ รู้สึกหึงหวงคุณ อยากจะได้คุณ อยากมีความเป็นเจ้าของนะคะ เหมือนกับความแตกต่างกันครั้งนี้เนี่ย ตัวเขารู้ล่วงหน้าเลยนะว่า มันไม่โอเค และตัวเขาก็รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเท่าที่เห็นเนี่ย เหมือนกับตัวเขามีลูกติดนะคะ อาจจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายอะไรใดๆก็ได้นะ เขาไม่ได้ว่าเขาเบื่อลูกเขา แต่เขาเบื่อที่ว่าตอนมาเจอคุณมันอาจจะเป็นจังหวะที่มันไม่ใช่ แต่มาเจอกับคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง มีความอดทน แล้วก็เก่งมากๆอ่ะ เขาไม่เคยยอมใคร แต่เขายอมคุณ เขาก็ไม่เคยที่คิดว่าคุณจะต้องไปอยู่ในหัวเขา แต่มันก็ต้องอยู่ ไม่ว่าเขาจะไปไหนเนี่ย เหมือนกับคุณอ่ะตามติดเขาไปด้วยตลอดตลอดเลย เขาไม่สามารถตัดคุณออกจากหัวได้ คุณมีอิทธิพลต่อเขามากๆนะคะ ทางด้านจิตใจแล้วก็ในด้านความคิดนะคะ บางครั้งที่ตัวเขาเงียบไปเนี่ย เขากำลังคิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ว่าเขาจะเคลียร์ยังไงให้มันจบออกมาในทิศทางที่ดี แล้วทิศทางนั้นน่ะก็คือการไปยังมีจุดหมาย นั่นก็คือการที่จะต้องได้รับความสัมพันธ์ที่ดี หรือเขาจะต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมาตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่เป็น Page of Cups จนกระทั่งมาถึงในลักษณะที่เป็น The Emperor นั่นคือระดับความชอบตั้งแต่ เมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันนะคะ ด้านระยะเวลาก็พอสมควร มันเป็นรักต่างวัยนะคะ ซึ่งมันค่อยๆข้าม ความรู้สึกจากคนรู้จักหรือเพื่อนหรืออะไรเนี่ย ข้ามมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นเอาออกจากหัวไม่ได้ เป็นความรักที่คิดถึงอยากจะตกล่องป่องชิ้นอยู่ด้วยกันเป็นคน ของกันและกันนะคะ ในวันที่เขาจบกับความสัมพันธ์เดิมเนี่ย เขารู้สึกว่าทุกอย่างเขากำหนดมาแล้ว เขาก็ยอมรับโดยปริยาย และเขาก็อยู่กับตัวเองมาพอสมควร และเขาก็ตั้งใจทำงาน และเขาก็มองความสัมพันธ์ กับคุณเนี่ย หลังจากที่เขาเคลียร์ตัวเขาเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่าเขาจะต้องทำอะไรที่มันชัดเจน แล้วก็มั่นคงในลักษณะที่ดีทั้งต่อตัวคุณแล้วก็เขาด้วย คือจะไม่ทำอะไรแบบปุบปับฉับพลัน เพราะหนึ่งเดี๋ยวคนจะมองว่าคุณอาจจะไปมีเอี่ยวในความสัมพันธ์นี้ทำให้เขามีปัญหาหรือจบกันหรืออะไรใดๆ ไม่ เขาจะเว้นระยะช่องว่างไว้ก่อน ให้ทุกอย่างมัน เข้าที่เข้าทางก่อน เขาจะเริ่ม ในลักษณะต่อยอดนะคะ ก็คือไปต่อกับคุณแบบผลิดอกออกผล พัฒนาเขาตัดสินใจแน่วแน่ สิ่งที่เขาคิดเนี่ยไม่ผิดไปจากนี้หรอก เขาต้องการที่จะ มอบหัวใจของเขาให้กับคุณ รักคุณในแบบที่ เป็นคู่ครองคนรัก เป็นความรักที่มาเติมเต็มซึ่งกันและกัน 10 ถ้วย เป็นความรักที่สุด แล้วก็อยู่ไป ตลอดไป ไม่มีการแยกจากกันอีกนะคะ ไพ่นางฟ้ามาดู เท่ากับว่าคุณมีผลต่อใจเขามากๆ 10 ถ้วยนะคะ ให้หมดแล้ว ให้หมดเลย ไม่ได้คิดเผื่อใจแล้วนะคะ Chemistry เคมีของคุณกับเขาตรงกัน Let your friend help you คุณอาจจะไปปรึกษาเพื่อนหรือการที่ถามใจตัวเองก็ได้ในเรื่องของเขา Heart to heart conversation เดี๋ยวคุณกับเขาจะต้องมีการเปิดใจคุยกัน ถึงที่มาและก็ที่ไปนะคะเหตุและผล Children เนี่ยไม่คุณก็เขานั่นแหละมีลูกติดนะคะ มีลูกติด Codependency พยายามนั่นแหละที่จะเอาออกจากหัวแต่ก็เอาออกไม่ได้ มีความลุ่มหลงคลั่งไคล้กันอยู่ในนั้น Keep an open mind ต้องเปิดใจคุยกัน ถ้าเงียบงันต่างคนต่างคิดเนี่ย เดี๋ยวมันไม่โอเค Make the effort ก็จะได้มีการได้ใช้เวลาร่วมกัน เป็น new love คุณก็เป็น new love ของเขา เขาก็เป็น new love ของคุณ เพราะเขาผ่านการจบนะคะ ในเรื่องชีวิตครอบครัวของเขามานะ มันเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมและรับฟัง กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและค่าครูให้แพรนะคะ แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำหอมน้ำปรุง แล้วก็เทียนหอม ยาหมองโยคีก็ยังมีจำหน่าย ใต้ description ด้านล่างมีบอกรายละเอียดนะคะ แล้วก็โปร2คำถาม100ก็ยังคงมีอยู่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ